พี่น้องครับ ตลอดเวลา สามสี่ ปีที่ผ่านมา ที่ไร่จิตภักดียังไม่มีอะไรที่มันเสถียร <laughs> ที่มันเสถียรอยู่หม่องเก่าจักอย่างครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็ย้ายโน่นไปนี่ย้ายนี่ไปนั่น
มันเป็น
<laughs> มีตลอดครับ
มันเป็นโลกหนึ่งของเราพี่น้องมึงเนี่ย เอาอันฟางเก็บไว้โฮมสเตย์ ก็ว่ามันมองอยู่เจ้าของบาทนี่
เนียนตัว
กะแมนอยู่พี่น้องมองเก็บฟางเพิ่นกะเฮ็ดล่ะ ขนอีกบาทนี่พี่น้องจ้างเขาขนมาให้เราเบิดเงินตั้งสี่ห้าร้อยบาทนี่เจ้าของขนเองสมน้ำพื้นไป ขนไป
นี่เสถียรในแนวเดียวแล้วพี่น้องครับ ยายแดงครับ
ข่อยก็บ่เสถียร
เชื่อบ่ได้
อืม
มั่นใจว่าได้เจ้าก็ได้
บ่
เออเข่งกว้างเบิดทุกอย่างท่านประธานไหม <laughs> ทางคนลากลอก
เฮ็ดแล้วบ่เป็นอันใดก็ได้ มันก็ได้ขนอยู่บ่เศร้าตัว อ่าออกกำลังกายเท่าถือว่าออกกำลังกาย
นี่ได้ออกกำลังกายแล้วครับพี่น้องครับ
ได้ออกกำลังกายมันก็ดี
ตัว อ๋อ
นี่ล่ะพี่น้องขนมากก็มาเลี้ยงไว้ ได้เที่ยวแล้วจักก่อน
หาก้อน
ห้าร้อยก้อนนี่จักเที่ยวเท่าร้อยก้อนโอ้ยร้อยเที่ยว บ่
งานร้อยเที่ยว
จอยพอดีหุ่นดีเอ้าเฮ็ดรวดเท่า
เงาให้ได้ผัวเย็ด
อืออีหลีมันจังรอ
เงี้ยตัว
อืมออกกำลังกายรออยู่ตลอดเวลาเด้
เงี้ย
จังบ่เฒ่าเฒ่าเอ้ยเฮ็ดรวด
เงี้ยตัว พ่อให้กำลังใจ พ่อให้กำลังใจนะเห็นว่าก็ได้
นี่ล่ะงัวควายก็สิได้มาดึงกินจังสิล่ะพี่น้อง
มาดึงกินพี่น้องไว้ เพราะเฮ็ดบริเวณอ้อมไว้
อืม นะหมูกระทะน้อย
เฮ็ดให้พวกเขาย่างอ้อมได้นะมาดึงกินให้ถือว่าเถอะ
พี่พี่งัวหน่อยตัวนี้
เก็บฟังท่านประธานเซ่บ่
โอ
เสียเซล้เสียเซล
ย
บ่มันเป็นศิลป์งานศิลป์เถา
สินจะบอก
ศิลป์ตัวเนาะเสากับโง่เนาะมันจะซื้อได้ติ
สินอีหยังมึงเนี่ยตีตะปูกับบ่ถือ ไก่เคล็ดเล็ดอยู่พี่น้องหมูกระทะหากินลองกิน ฝุ่นเพื่อนคู่ใจแลน้ำกลนตับตับ พี่น้องเมื่อนี้ท่านประธานกสิเฮ็ด เฟื่องแก่เฟื่องต่อไปนะพี่น้องยังบ่เสร็จเมื่อวานนี่ ยายแดงก็สิทำอาหารถ่าท่านประธานจ้า เมนูวันนี้ ต้มเครื่องในหมูจ้า ต้มไปเปื่อยถ่าท่านประธานจ้า
อืม
เครื่องในหมูนี่เฮาได้มาเฮาก็สิมาลวกน้ำร้อนออกสักวันจ้า ลวกน้ำร้อนดีๆแล้วยายแดงก็สิมาล้างออกคักๆสักวันจ้าแล้วก็สิซอยไปต้มไปมันไปเปื่อยมัน
ต้มสุกไปเปื่อยจังปรุงบ่บัด
แมน
อืม
สิสดน้ำบ่
สดๆครับ
แกงก็สิเฮ็ดให้มันเปื่อยๆพอดีละคนอันนั้นแล้วก็แม่นได้กินเป็นตาแซ่บอยู่ว่าพี่น้องมึงแน่พุ่นน่ะ
ครับ
ขาวจุนพูนอยู่ทำความสะอาดออกอันนี้คือใส่มันจ้า
จ้า
ใส่มันเท่ากับสิมาดึงอันนี้ออกซะเกินอ้าวไฟข่อยคือหมอดแล้วเท่าฟื้นไฟไฟเห็นแน่เท่าเอ้ย
จ้าจ้าเติมฟืนใส่เตากันครับพี่น้องครับ เจ้าแดงใส่แล้ว
<laughs>
โอเคนะครับ
ฉันอยู่ไกลมันใส่ดูเด้
<laughs>
<laughs> จ้าเครื่องต้มของเฮาก็คือเก่าละจ้า ตะไคร้ใบมะกรูดหัวข่าเนาะจ้ะ เอาหมูลงในหม้อจ้า หม้อเดือดแล้วเทลงเลย นี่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  นี่ จัดการเลย
นะพี่น้องครับบาเนี่ยปาด ชีวิตก็เหมือนคืนวันที่พันผ่านนั่นแหละพี่น้องครับ นี่จำเจียวสักวันพี่น้องครับ อืม อืมครับผม
เครื่องในล้วนๆ
ปาดมันเป็นแต่สดแต่แบบ
จัดลงดู
อายทวนๆเลยพี่น้องครับ
นี่แห้ง
<laughs> ครับ <laughs> ครบสูตรเบิดทุกอย่างครับพี่น้องครับ <laughs> กินเวียกไม่เมื่อยแล้วก็มากินข้าว
เขาแล้วก็นอนแบบนี้
กินข้าวแล้วก็นอน นอนตื่นขึ้นก็จะหาเฮ็ดเวียกอีกครับพี่น้อง เป็นจังซี่ตัว นี่แหละความสุขพี่น้องครับอ่า
สมว่าเถาคอยว่าสมพอดี
พอดีส้มก็พอดี รสชาติก็พอดี
อืม
คักขนาดเลย <laughs> อืม กินแล้วไม่ไม่กินฮ้อนเนาะ
แม่น
แซ่บครับ อาการดีขึ้นอยู่ครับพี่น้องครับ ท่านประธานก็งดเหล้าขาวมากจากระยะหนึ่งแล้ว
งดไปโลดงดไปตลอดเลย
สู้ไปบ่ไหวพี่น้องมันสิตาย มันสิตายอีหลีอ่ะ
ตายอีหลีเนี่ยคือมักเราหลายก็มักเมียก็ตายอีหลีเนี่ย
เนี่ยผมสิตายนี่จากลูกจากเมียอีหลีเด้
ได้กินของมักได้สดน้ำแล้วคักเลยได้พี่น้อง จักแซ่บบ่แซ่บแซ่บอย่างเดียวคันได้สด
นั่น เอาพี่น้องครับสมมาพระควรอากาศท่านประธานและยายแดงขออำลาพระจากและพี่น้องเด้อ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามท่านประธานด้วยนะครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม